สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่น้องเอฟซี FC. สู้กูสู้คนน้องพี่น้องเนาะยินดีตอนทับทุกท่านเขาสู้ทั้งสองของบาโนนนั่นเองพี่น้องซึ่งมมือนี้น้องพี่น้องเนาะบาโนนอยากนําคลิปหรือว่านําคอมเมนต์น้องพี่น้องของคนอาเซียนหรือว่าประเทศอ้อมขางของประเทศไทยน้องพี่น้องที่เข้ามาเที่ยวประเทศไทยจะมีความรู้สึกอย่างไรน้องพี่น้องเพราะว่าอันนั้นบาโนเนเห็นเอฟซีเป็นคอมเมนต์มาหลายเถื่อพี่พี่น้องเลยอยากให้บาโน เทปคลิปเกี่ยวกับอคอมเมนต์อาเซียนเนาะพี่น้องะ่าโมโนอยากให้เ็ดเกี่ยวกับคอมเมนต์อาเซียนแน่ยเนาะเพราะว่าเพื่อนอยากทำโมโนแหกแนวในรายย่างนาอพี่เนาะคระคนอื่นก็ต้องขอบคุณในรายนาะที่เขามาทักทายหรือว่าเขามาแนะนําในสิ่งที่ดีๆให้ในสองของโมโนเนาะพี่น้องซึ่งมาโมโนก็อยากเค็ดเอง,เองเน้อพี่น้องอยากเค็ดเองโดยที่บที่ดิเอ็กซ์ซันคลิปของคนอื่นเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าอุปกรณ์ในการเทปยูทูปเท่านั้นมันบอมันบอครบถว้วนเนาะพี่น้องเนาะ การที่จะเด็ดอ่าคลิปคลิเบาแบบนี้น้องพี่น้องคลิปเบาอธิบายกันเนี่ยมันต้องมีหลายๆอย่างที่ผสมกันน้องพี่น้องหนึ่งว่าต้องมีไม้เนาะมีไม้ที่ N, อาเจียงน้องพี่นอ้องสองวามีคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์น้องพี่น้องต้องเฮ็ดปกคลิปหรือว่าเฮ็ดอันนั้นเอาวิดีโอจากจากอันหลายๆอย่างน้องพี่น้องจากอินเทอร์เน็ตมามาประกอบคลิปเน,นาะแล้วก็ซ้ำมารถกับต้องในไปซอกไปซอก้อมูลพี่น้องไปแปร ภาษาในการที่ถ้าต่างชาตินัเบาเนาะพี่น้องมันก็เล่าอย่างบอกกันแต่ว่าถ้ามานุษยมีงบขึ้นกว่นานี้มนุษย์ซื้อคอมซื่อไม่เนาะพี่น้องเดีย๋ยวจะเหตุให้เบิ่งเนาะพี่น้องแต่ว่ามนูเห็ุไรอยู่พี่น้องเห็ุไรอยู่แต่ว่ามันบ่มีอุปรกรณนะ์เนาะเดี๋ยววันนี้เนาะพี่น้องวันนีจะนําเอาคลิปของซ่องอัพคอมเมนต์เนาะพี่น้องที่ชา,าวต่งางชาติเนาะพี่น้องหรือว,ว่าคนเวียดนามนั่นเองเนาะพี่น้องซึ่งว่าประเทศเวียดนามน,นี่ค่ะ เป็นประเทศอ้อมคางประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะเป็นประเทศในในอาเซียนนี่แหละพี่น้องบาราเจ้าจเห็นเอ่อนึกว่าในมาเที่ยวกรุงเทพมีความรู้สึกอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะต่อประเทศไทยต่อคนไทยเนาะพี่น้องอันนี้มโนก็ต้องขอบคุณคลิปจากทั้งสองอัพคอมเมนต์เนาะพี่น้องเดี๋ยววา,านนท์ฝากดีงใหม่ใต้คอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมคลิปต้นสบัปกันได้เด้อพี่น้องก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจโดยการไม่คำโฆษณาเด้อพี่น้องโดยการ สิ่งที่สำคัญที่สุดน้องพี่น้องในการที่ยูทูบเพื่อการสพอร์ตบาโน่ให้ไปถึงฟันก็นคือฝากกดไลค์กด like, ติดตามแล้วก็กดซับสไครต์หรือว่ากดกระดิ่งแล้วพี่น้องเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางส่องของบาโนดูประเทนั่นเองโอเคครับพี่น้องสำหรับนี้เนาะคลิปนี้จะมีนะไะอย่างไรความคิดเห็นของชาวเวียดนามจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อประเทศไทยเราไปฟังร่วมกันี่นนะ้อง let's go <S สนใจจากช่อง YouTube ของชาวเวียดนามท่านหนึ่งนะครับที่เขาได้มีการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในกรุงเทพ และได้มีการเดินทางท่องเที่ยวในย่านเยาวราชแต่กลับกลายเป็นว่าความคิดเห็นของชาวเวียดนามส่วนใหญ่ได้มีการพูดถึงการเปรียบเทียบระหว่างการท่องเที่ยวไทยและการท่องเที่ยวเวียดนามโดยชาวเวียดนามบางรายถึงกับบอกว่ามันน่าเศร้าใจที่เห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาประเทศไทยและรวมถึงชาวเวียดนามบางรายนะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจว่าเมื่อปี1975ประเทศไทยยังล้าหลังเวียดนามอยู่เลยแต่ว่าตอนนี้พวกเขาไปไกลแล้ว โดยทางช่องนะครับได้มีการบรรยายว่าเยาวราชหรือชัยนาทาวในกรุงเทพเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของกรุงเทพโดยเขาได้มีการแสดงความคิดเห็นและมุมมองที่น่าสนใจไว้นะครับโดยเขาบอกว่าตอนแรกเขานึกว่าที่นี่จะสามารถใช้เงินดอลลาร์สหรัฐได้เหมือนกับในกัมพูชาแต่ว่าในประเทศไทยนั้นใช้ได้แค่เงินบาทเท่านั้นและรวมถึงมีการเปรียบเทียบกับประเทศมาเลเซียด้วยนะครับว่าที่นี่มีอาหารให้เลือกเยอะมากซึ่งมันแตกต่างจากที่ผมเคยไปที่มาเลเซีย เดี๋ยวเราไปลองฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันนะครับว่าหลังจากที่ได้ดูวิดีโอพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกครับชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่าเมื่อเห็นการท่องเที่ยวของไทยแล้วรู้สึกอิจฉามากแต่พอเห็นเวียดนามแล้วรู้สึกน้ำตาซึมในขณะที่ชาวเวียดนามท่านต่อไปท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่าขอขอบคุณสำหรับการเปรียบเทียบระหว่างการท่องเที่ยวไทยและการท่องเที่ยวเวียดนามอย่างตรงไปตรงมา ดูเหมือนว่าเวียดนามจะเรียนรู้สิ่งเลวร้ายได้รวดเร็วกว่าการเรียนรู้สิ่งดีๆจากประเทศอื่นแค่ประเทศไทยยังแพ้แล้วจะไปเปรียบเทียบกับประเทศที่ใหญ่กว่าได้ยังไงกันความคิดเห็นต่อไปครับท่านี้เขาบอกว่าชายนาทาวเมืองไทยตอนกลางคืนสวยเหมือนกับตลาดใหญ่ที่ผมเคยอยู่ที่ไส้งอนยังไงกรุงเทพก็ดูสีวิลยและมีความสุภาพมากกว่าไส้งอนในตอนกลางคืนแผงขายอาหารเขาวกเขาดูสะอาดมากถนนก็เยอะแต่ก็ไม่วุ่นวาย นักท่องเที่ยวมาที่นี่5้ครั้ง7ครั้งก็ไม่รู้สึกเบื่อมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้น่าจะเป็นชาวเวียดนามที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศนะครับโดยเขาบอกว่าเมื่อฉันกลับไปที่เวียดนามฉันไม่ได้ไปเที่ยวในเวียดนามเลยแต่ว่าฉันเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยหลายครั้งซึ่งฉันต้องขอโทษในเรื่องนี้ด้วยที่เวียดนามฉันมักจะได้ยินเรื่องของการถูกปล้นบนท้องถนนและวัฒนธรรมการกินเหล้า ขอขอบคุณสําหรับวิดีโอมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คนเวียดนามจะมีอารยะเหมือนกับคนไทยสักทีฉันรู้สึกเศร้าความคิดเห็นต่อไปชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่าตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วว่าทำไมเมืองไทยถึงมีฝรั่งไปเที่ยวกันเยอะแค่มองดูก็รู้แล้วคุณคงมีคำตอบอยู่ในใจแล้วความคิดเห็นต่อไปครับเที่ยวเมืองไทยสบายใจและปลอดภยัย ไม่ต้องกลัวโดนล้วงกระเป๋าหรือว่าให้เงินกับขอทานและที่นี่ก็มีลายสิ่งที่เวียดนามไม่มีความคิดเห็นต่อไปเวลาคนเวียดนามมาเที่ยวประเทศไทยและได้เห็นนักท่องเที่ยวมาเยอะๆก็น่าจะเรียนรู้วิธีการท่องเที่ยวแบบไทยได้แต่ว่าคนเวียดนามก็ไม่ได้ทําอะไรแบบนั้นเพราะว่าคนเวียดนามนั้นไม่ได้มีการศึกษาเหมือนกับคนไทยชาวเวียดนามจะรู้สึกเสียใจและอกหักกับเวียดนามในเรื่องนี้หรือไม่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้กล่าวชื่นชมการท่องเที่ยวไทยนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของการเป็นเมืองหลวงแห่งการท่องเที่ยวของทวีปเอเชียที่นั่นคือคักทั้งกลางวันกลางคืนมีนักท่องเที่ยวไหลามาเหมือนกับงานเทศกาลเมื่อปีที่แล้วในเทศกาลสงกรานต์มีคนหนุ่มสาวจากชาติเอเชียที่ร่ำรวยเช่นญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกงและสิงคโปร์หลั่งไหลามาที่นี่เพื่อใช้เงินและเพื่อความบันเทิง โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นกับฮ่องกงแทบจะไม่ต้องพูดถึงพวกเขามีการจัดงานปีใหม่แบบไทยด้วยมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขียนสั้นๆไว้นะครับว่าน่าเศร้าใจแทนประเทศของเราความคิดเห็นต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้ได้มีการออกมาตั้งคําถามว่าแล้วเมื่อไรเวียดนามจะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนเหมือนกับประเทศไทยบ้างมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปประเทศไทยมีอารยาธรรมมากกว่าเวียดนาม ชาวต่างชาติจึงนิยมมาประเทศนี้ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้พูดถึงความคุ้มค่าในการใช้จ่ายเงินนะครับเขาบอกไว้ว่าในประเทศไทยนักท่องเที่ยวมีการใช้จ่ายเงินอย่างสมเหตุสมผลฉันไปที่นั่นและจ่ายเงินอย่างสบายใจมากทุกอย่างมันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายออกไปแต่ในทางกลับกันในเวียดนามนั้นมันไม่ใช่เพราะว่าสินค้าและบริการต่างๆมีบริการไม่สมเหตุสมผลดังนั้นนักท่องเที่ยวจึงไม่ค่อยมาเวียดนาม หรือมาแล้วก็ไม่เคยกลับไปความคิดเห็นต่อไปครับมันน่าเศร้าใจที่เห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาประเทศไทยความคิดเห็นต่อไปกรุงเทพมีอาหารให้กินมากมายซึ่งมันก็เหมือนกับโฮจิมินห์ในสมัยก่อนถึงแม้ว่ายังมีหลงเหลือมาบ้างในทุกวันนี้แต่ในเวียดนามเองไม่ค่อยมีสถานที่พิเศษให้ออกไปเที่ยวเวียดนามมีเฉพาะความสวยงามตามธรรมชาติเช่นดาลัดหรือย,ยาจางความคิดเห็นต่อไปครับ เมื่อพูดถึงประเทศไทยถึงแม้ว่าฉันจะไม่เคยไปที่นั่นมาก่อนแต่ดูแล้วฉันคิดว่าที่นั่นจเจริญเร็วกว่าหลายๆประเทศในเอเชียและมีอีกอย่างที่ประเทศอื่นเทียบกับประเทศไทยไม่ได้ก็คือถึงแม้ว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธที่ใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลกแต่ว่าพวกเขาไม่ลังเลเลยที่จะยอมรับคนข้ามเพศพวกเขายอมรับความเป็นมนุษย์ได้มากซึ่งนั่นทำให้ฉันรู้สึกว่าประเทศไทยนั้นดีจริงๆ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับกเวียดนามเป็นคอมมิวนิสต์จะให้ไปเปรียบเทียบกับประเทศเสรีอย่างประเทศไทยได้ยังไงกรุงเทพนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองสไตล์แบบตะวันตกและเป็นเมืองที่พลุกพลาดและมีวัฒนธรรมความคิดเห็นต่อไปต้องขอยืนยันว่าผู้คนที่ไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์มักจะมีอะไรมากกว่าถึงแม้ว่าผู้คนพลุกพลาดแต่พวกเขาก็มีการเคารพซึ่งก,รรกันและกันซึ่งมันไม่เหมือนกับในเวียดนาม ความคิดเห็นต่อไปครับฉันไม่เห็นการทิ้งขยะตามอำเภอใจในท้องถนนเหมือนกับในเวียดนามประเทศไทยยังอยู่ไกลจากเวียดนามซึ่งวัฒนธรรมในเรื่องนี้เวียดนามคงตามประเทศไทยไม่ทันความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกมาเวียดนามแล้วก็ไม่เคยกลับไปความคิดเห็นต่อไปกรุงเทพเป็นเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ฉันชอบมากความคิดเห็นต่อไปซึ่งความคิดเห็นนี้น่าสนใจนะครับ ้วยเขาได้บอกไว้ว่าก่อนปี1975เกาหลีไทยและฟิลิปปินส์ยังตามหลังเวียดนามอยู่เลยแต่ว่าตอนนี้เวียดนามต้องไล่ตามพวกเขาความคิดเห็นต่อไปครับมี2อ,อย่าง2เรื่องที่แตกต่างจากเวียดนามข้อแรกคือไม่เห็นขยะบนท้องถนนและข้อที่2ทางเท้าของพวกเขานั้นไม่พังความคิดเห็นต่อไปครับมีหลายอย่างที่ทําให้เวียดนามทําการท่องเที่ยวล้าหลังไทย เช่นพอคาแมค้าผู้จ่าไม่สุภาพมีการโกงราคามีการด่าทอลูกค้านอกจากนี้ยังรวมถึงมีการล้วงกระเป๋าและสุขอนามัยที่ไม่ดีอีกด้วยความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขียนสั้นๆไว้นะครับว่ากว่าเวียดนามจะไล่ทันประเทศไทยและมาเลเซียคงต้องใช้เวลาอีก100ปีความคิดเห็นต่อไปครับการท่องเที่ยวของเวียดนามยังไม่สามารถดึงดูดผู้คนเวียดนามได้เลย แล้วเราจะไปดึงดูดคนประเทศอื่นๆได้อย่างไรค่ากินค่าดื่มก็แพงไม่อร่อยเหมือนที่โฆษณาสถานที่ท่องเที่ยวเที่ยวแค่2-3ชั่วโมงก็ต้องกลับไปนอนแล้วเพราะว่าไม่มีอะไรทํามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปเวียดนามอาศัยอยู่ในก้นบ่อมาเป็นเวลาช้านานเราควรจะออกไปมองท้องฟ้าเพื่อเรียนรู้โลกภายนอกและรวมถึงอรารยธรรมที่สุภาพและดีงามบ้าง ถ้าเรายังดื้อรั้นต่อไปคงจะเป็นกบตายอยู่ที่ก้นบ่อตลอดไปความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่าปี1975ประเทศไทยยังล้าหลังเวียดนามอยู่เลยแต่ว่าตอนนี้พวกเขาไปไกลแล้วโอเคครับเราจะมาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านนี้โดยเขาได้แสดงความคิดเห็นว่าถ้าคนเวียดนามไม่ยอมเปลี่ยนรับรองว่าจะไม่มีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวในประเทศเวียดนาม ขนาดคนในประเทศยังอยากอยู่บ้านเฉยๆไม่อยากออกไปเที่ยวแล้วนับประษาอะไรกับคนต่างชาติครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องครับจบลงไปแต่น้องพี่น้องนะสำหรับคลิปคอมเมนต์ชาวอาเซียนนาะพี่น้อง หรือว่าคอมเมนต์ของสาวเวียดนามเนาะพี่น้องเนาะที่หลายเห็นประเทศไทยเนาะพี่น้องว่าเขาจ้ามีความคิดความเห็นอย่างไรเนาะพี่น้องก็ต้องบอกว่าก็ดูมนุษย์ต้องซึ้งช่มเนาะพี่น้องว่าหนึ่อวันดีดีเนาะพี่น้องในการท่องเที่ยวเนาะเสริมว่าชาวอาเซียนนี้ตรงในเทใจเนาะพี่น้องเนาะเทใจให้ประเทศไทยไปเลยเนาะพี่น้องสำหรับประเทศไทยคือหนึ่อวันในอาเซียนเนาะพี่น้องเนาะก็คือเนาะพี่น้องสาวเวียดนามเในคอมเมนต์เวลาก่อนปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะพี่น้องเนาะประเทศไทยยังตามหลังเพคนว่า แต่ว่าในยุคปัจจุบันนี่ก็กคือ่อาเวียดนามเนาะพี่นอ้องตามหลังประเทศไทยอะ้รกันแน่ทันเด้าะท่น้องเพราะว่าประเทศไทยนี่มามาไกลแฮงเนาะมาไกลเกินที่ประเทศเวียดนามจะสามารถตามตามหลังมาเนาะพี่นอนะ้องเนาะนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดเนาะพี่น้องสำหรับประเทศไทยรายการในล่าหยางเนาะพี่นอ้องที่ชาวเวียดนามเพิ่นได้เห็นเนาะพี่นอ้องหนึ่งอาหารการกินเนาะพี่นอ้องที่สะอาดดีว่า แข่งค้าขายจะเป็นระบบระเบียบเองพี่น้องนการประเทศไทยเพิ่นว่าถึงจะเป็นประเทศที่อันนั้นรถลดเยอะน้อพี่น้องด้วยว่าคนเยอะแต่ว่าเป็นระบบระเบียบดีเนาะต่างจากประเทศเท่าหลายซึ่งมาต้องบอกว่าประเทศเวียดนามนาะพี่น้องมาโนไปเห็นที่ว่ารถกเต่อคีแบบบโอ้ยแบบนี่เป็นสัญลัณต่ำกันน้พี่น้องเนาะรถที่่าสวนกันไปกันมานะที่แบบว่ามันมีไฟแดงนะมาโนเห็นโอ้หยังแบบประเทศเพื่อนแบบนั้นัดนร้าเนาะพี่น้อ,แบบดดองนการ แบบประเทศลดซวนไปซวนมานะพี so ่น้องแต่กับเป็นการใค่สิ้นเพราะประเทศเขาเนาะพี่น้องเนาะที่เห็นแบบที่เห็นแบบประเทศตัวเองแบบเป็นระบบระเบียบเนาะพี่น้องแในการมาเห็นประเทศไทยที่แบบเป็นระบบระเบียบกันหูสึกแบบประทับใจเนาะพี่น้องที่ประเทศตัวเองเมื่อไหร่จะมีแบบนี้เนาะพี่น้องบางคนกันคอมเมนต์กันมาแบบนี้เนาะบางคนก็บ่ามาเที่ยวประเทศไทยเนาะพี่น้องแในการู้สึกปลอดภัยเนาะพี่น้องปลอดภัยทุกครั้งที่ที่ได้มาเที่ยวเนาะเพราะว่าอ่า แต่ว่าพัดเทศไทยเป็นมิตรนะพี่น้องบ่มีการโกงหรือว่าการการโกงเงินจากการค้าขายเนาะพี่น้องหรือว่าการโกงจากชาวต่างชาตินาะในกานสองมากกับการปนจี้นาะพี่น้องกับบุคคลด้เห็นเนาะอันนี้ก็เป็นความประทับใจเนาะบางคนก็ว่าบางคนอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องผมอยู่ต่างประเทศเนาองอะไรกันถ้าเวลาพักหรือว่าบันหยุดนั่นนี่เนาะหรือว่าส่วนที่บ่มีเบียดเขตก็จะมาเที่ยวประเทศไทยเนาะพี่น้องเป็นคนเวียดหน้าเตะเนาะแต่ว่าเป็น อย่างเดิมที่จะมาเที่ยวประเทศไทยน้อพี่น้องอันนี้มันก็แสดงเห็นว่าประเทศไทยนี่คือประเทศที่น่าอยู่เป็นประเทศที่น่าเที่ยวเนาะพี่น้องสิ่เกิดในก็จะอยากมาเที่ยวเนาะกับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปที่บาลโนนัยนำมาทีแอคชั่นนาอพี่น้องเนาะแต่มาพิจารประการไลก์ับขอโทษขออให้น้อพี่น้องได้ร้ายเด้อแต่ว่าคลิปนี้บาลโนอะไรบอกไปพิจาราด้วยวันจัไทรเนาะพี่น้องเนาะในการขอบคุณคลิปตั้งอัพคอมเมนต์เนาะพี่น้องในการฝากเป็นกำลังใจนาพี่น้องในการเหตคลิปของบาลโนโดยการกดไลค์กดติดตามเนาะพี่น้องในการ บังโฆษณาในเรื่องพี่น้องก็ได้มีอนะไรบ้างอยา่างยูทูบตอนพี่น้องเนาะจะได้กระตุ้เป็นกระตังใจมอน,นุในเรื่องพี่น้องสำหรับคลิปนี้พี่น้องต้องขอลาตัวไปก่อนเนาะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีสวัสดีครับ